สวัสดีครับ จากร้าน Santa Stage ครับ วันนี้เราอยู่ในรถ Honda Civic FD นะครับ ตัวนี้ก็ที่เรียกกันว่าโฉมนางฟ้านะครับ รถรุ่นนี้ลูกค้าก็ยังคงใช้กันอยู่เยอะนะครับ แต่ว่าวิทยุไม่ตอบโจทย์แล้วครับ เล่นแค่ ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็ เอฟ เอ็ม แค่นั้นนะครับ ไม่เพียงพอสำหรับคนยุคใหม่นะครับ ในขณะเดียวกันที่รถรุ่นนี้ยังใช้กันอย่างแพร่หลาย แล้วก็เป็นรถที่ใช้ดีนะครับ เปลี่ยนจอเป็น Android ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่เลยครับ เป็นไซส์ สิบ นิ้ว มาพร้อมชุดหน้ากากปลั๊กสายไฟตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้ตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสักเส้นเดียวเลยนะครับ ลูกค้าได้ติดตั้งกล้องถอยหลังที่เป็นเลนส์วายด้วยนะครับ ผมเข้าเกียร์ถอยหลังภาพก็จะมาปรากฏทันทีนะครับ เนี่ยครับ มองไปเห็นมุมกว้างๆเลยนะครับ เป็นเลนส์วายนะครับของ Baofeng นะครับ แล้วก็ยังจะมีกล้องบันทึกตรงรุ่นที่เป็นของ Android ด้วยนะครับ กล้องบันทึกที่เป็นของ Android ก็จะอยู่ในแอปพลิเคชันอัน อันนี้นะครับ อุ้ยโทษนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นมุมมองของกล้องด้านหน้านะครับ เราสามารถที่จะปิดเสียงสนทนานะครับ pause ไว้หรือว่า stop หรือว่าจะดูย้อนหลังต่างๆ จากหน้านี้ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นกล้องบันทึกที่มาติดตั้งกับจอ Android โดยเฉพาะนะครับ มันจะเข้าทางช่อง ยู เอส บี นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็สะดวกสบายนะครับในการใช้งานบันทึกต่างๆนะครับ หน้าแอปพลิเคชันข้างในก็จะเป็นหน้านี้นะครับ เราก็ได้ลง YouTube ที่เป็นแบบไม่มีโฆษณามาไว้ให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็มี U เอ่อ U Player นะครับ ที วีออนไลน์ Spotify นะครับ ผมเข้าเอ่อ YouTube ลองดูนะครับ ว้าว มาหน้านี้เลยนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีเนี่ยครับ ช่อง YouTube ต่างๆ มากมายนะครับ ลูกค้าก็ไปเลือกเล่นได้นะครับ แล้วก็ไหนลองเล่นอุ๊ย อันนี้อะไรครับ อ๋อ ต๋องวงทู เนี่ยครับ ก็วงนี้ก็กลับมารวมตัวกันใหม่ด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะมีไลฟ์สดทุกๆวันจันทร์ด้วยนะครับ อือหือมัน ครับ แล้วก็มีวิดีโอ วิดีโอสามารถที่จะเล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงผ่านช่อง ยู เอส บี นะครับ รถรุ่นนี้ผมจะเอา ยู เอส บี มาไว้ในช่องตรงนี้ให้ลูกค้านะครับ เพื่อสะดวกสบายในการเสียบนะครับ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ยังจะมีแอปพลิเคชันที่นิยมกันตอนนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับ เป็น Google Map Netflix นะครับ แล้วก็หน้า Home จะเป็นหน้านี้นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าได้สองหน้า ถ้าเบื่อหน้านี้ก็มาหน้านี้ได้นะครับ เนี่ยครับ รุ่นนี้มีไฟหรี่ dimmer นะครับ dimmer ก็เป็น auto ครับ เวลาเราเปิดไฟหรี่กลางคืนนะครับ ก็จะไฟแถบสถานะด้านข้างก็จะติดนะครับ แล้วก็ในภาคของ เอฟ เอ็ม นะครับ Radio ก็เป็นแบบบ้านเราครับ เริ่มต้นด้วย แปดสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยครับ เป็นหน้านี้นะครับ เปลี่ยนคลื่นต่างๆ ก็ไปทีละห้าเลยนะครับ สมมุติว่าเราได้คลื่นที่เราชอบก็ล็อกไว้ก็เป็นมาตรฐานครับ ทั่วๆไป เก้าสิบสาม ก็มาไว้อันนี้อย่างเงี้ยครับ หาคลื่นที่ชอบนะครับ หรือลากเลยก็ได้ครับ เนี่ยครับ อ่า เดี๋ยวผมเอานี้กัน จอสองร้อยเอามาไว้เบอร์ อ่า เบอร์สาม เบอร์สองเลยกันนะครับ เนี่ยครับ วิธีการล็อกก็ง่ายๆครับ โทษทีครับ เป็น
คือความที่หนัง
ร้อยห้า นี่ครับ จอสองร้อย
เพื่อที่จะได้ไปตามดำเนินคดีกับนายจ้างที่ทำโหดร้ายแบบ
เนี่ยครับ เวลาออกจากแอปก็กดย้อนหลังกลับไปนะครับ ในช่อง ยู เอส บี หนึ่ง ช่องใช้ไปกับกล้องบันทึกหน้านะครับ ยู เอส บี อีกช่องหนึ่งจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับ ผมเอาไว้ให้ตรงนี้นะครับ กับ Alpha Acoustic Thailand นะครับ ตัวนี้จะเป็น Ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็เป็น Android Version สิบ แล้วนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Alpha Thailand เลยนะครับ ติดตั้งไปกับรถ อ่า Honda Civic FD ตัวโฉมนางฟ้านะครับ รถรุ่นอื่นๆ รถรุ่นใหม่ๆ หรือว่ารถที่มีกล้อง ถอยหลังอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถติดตั้งจอตัวนี้ได้นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ร้าน Santa Stage พัฒนาการนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง เก้า ห้า ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ